น้ำหนักตัวน้อยมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนจริงหรือไม่นะคะ คนที่น้ำหนักตัวน้อยนะหรือว่าคนที่ผอมมากๆนะคะมีความเสี่ยงนะคะเพราะว่าความหนาแน่นของมวลกระดูกเนี่ยจะต่ำทำให้มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนค่ะความหนาแน่นของกระดูกเนี่ยมีความสำคัญนะคะเพื่อให้เรารู้เท่าทันว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนหรือเปล่านะคะโดยผลตรวจของความหนาแน่นของกระดูกมันจะเป็นค่า ที-สกอร์ นะคะหากว่าเรานะค่า ที-สกอร์ อยู่ระหว่าง 1 ถึง 2.5 นะคะแสดงว่าเราเนี่ยมีภาวะกระดูกบางแล้วแหละแต่ถ้าหากต่ำกว่า -2.5 แปลว่าเรากำลังมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนค่ะโดยที่โรคกระดูกพรุนนะคะเป็นภัยเงียบนะที่คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้ตัวเองเลยว่าเราเนี่ยเป็นโรคกระดูกพรุนนะเพราะว่าอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราผอมเราแข็งแรงเราออกกำลังกายนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงค่ะเราจะไม่รู้ตัวเองจนกว่าที่เราจะได้ตรวจร่างกายหรือเวลาที่เราล้มหรือชนอะไรเข้าแล้วกระดูกหักนะคะซึ่งสาเหตุของโรคเนี่ยเกิดจากการสูญเสียมวลกระดูกส่งผลทำให้กระดูกบางนะคะหรือว่ากระดูกเปราะง่ายกว่าคนทั่วไปนะเพียงแค่ชนนะคะหรือว่าล้มหรือกระแทกเบาๆไอจามนะคะก็อาจจะทำให้กระดูกแตกได้นะคะหรือเวลาที่ล้มลงไปเราอาจจะเห็นกระดูกสะโพกหรือกระดูกสันหลังหักนะคะทำให้พิการนะคะหรือว่าทุพพลภาพนะคะคุณภาพชีวิตเนี่ยลดลงนะผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคกระดูกพรุนควรที่จะไปตรวจร่างกายนะคะแล้วก็วัดความหนาแน่นของมวลกระดูกอยู่สม่ำเสมอนะโดยเฉพาะผู้หญิงหลังหมดประจำเดือนนะตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไปและผู้หญิงที่มีน้ำหนักน้อยนะควรที่จะไปตรวจร่างกายค่ะ